ครับผมก็ ขอให้ฟังให้จบนะครับ อันนี้จะเป็น วิดีโอคือจะเป็นรูปภาพ แล้วพูดเพิ่มเข้าไปนะครับผมนะเส้นนี้งานลูกค้าสั่งมาแต่พอดีผมทำผิดแบบนะครับผม นะ ในส่วนของตัวสร้อยนี้จะเป็นเชือกร่มแท้ขนาดสองมิลนะครับ ปรับสั้นยาวได้นะครับ สีก็จะตามนี้แหละครับเนาะ ห่วงหลังสามารถเลื่อนได้นะครับ จะเป็นงานสองชั้นนะครับนะ ระยะของห่วงด้านบนกับด้านล่างนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะประมาณสักสามนิ้วกว่าๆนะครับผม พอดีถ่ายรูปให้ลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ <laughs> ไม่ไม่ถูกใจนะครับว่ามันระยะของห่วงบนและห่วงล่างมันค่อนข้างห่างกันไป นะครับผม เส้นนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ส่งไปแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ถึงผมเปลี่ยนที่อยู่จะส่งให้กลับมาส่ง ที่ ที่เราอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวถ้าถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะ แจ้งรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไม่ต้องรอคิวนะ เส้นนี้ผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จัดส่งฟรีนะครับ ไม่ต้องรอเลย ถ้าท่านไหนเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้ว โอเค ถูกใจนะ สามารถ ปิดได้เลย ผมพร้อมจัดส่งให้เมื่อสินค้ามาถึงนะครับ หรือว่าอยากจะรอดูนะ สินค้าที่ รายละเอียดทุกขั้นตอนทุกส่วนนะ เดี๋ยวผมก็จะลงเป็นวิดีโอให้ชมอีกครั้งหนึ่ง พอดีด้วยวันนี้รีบๆนะ งานก็ค่อนข้างยุ่งหลายอย่างก็เลยเนี่ยถ่ายวิดีโอได้แค่นี้ รูปก็ <laughs> ถ่ายได้แค่รูปเดียว นะครับผม ก็ส่งให้ลูกค้าดูแล้วก็แพ็คแล้วก็ไปส่งเลย <laughs> ลูกค้าเห็นรูปแล้วไม่ ไม่โอเคนะ ในส่วนของห่วงกลางกับห่วงล่างสุดนะ แต่ว่างานเขาสั่งสั่งมาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะ ถ้าจะแก้ไขแล้ว ก็จะเสียดาย ก็จะถือว่าทำเส้นใหม่ไปเลย ก็เส้นนี้ก็ให้สำหรับท่านที่ต้องการ